ก็ใครที่จะถูกจับกุมในอนาคตข้อหากบฏ ก็สามารถไปอยู่ที่บ้านปรีดีพนมยงค์ได้ก็มีคุณธนาธรคุณปิยบุตรคุณช่อ กรรมการบริหารพรรคคุณพิธาคุณชัยธวัฒน์ คุณรังสิมันต์โรมคุณวิโรจน์ก็ไปอยู่ได้นะฮะคุณสิริกัญญาตันสกุลก็ไปอยู่ได้คุณเจี๊ยบอมรัตน์โชติประมิตรกุลก็ไปอยู่ได้นะครับก็ไปปิกนิกซื้อกุ้ง ซื้อกุ้งซื้อปลาหมึก นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดไปกินกันที่บ้านอาจารย์ปรีดีได้นะฮะที่ฝรั่งเศสนะครับ พี่ฝนถามพ่อเต้ ที่พรรคเล็กฟ้องศาลปกครองศาลปกครองเอ่อยกเลิกไปแล้วครับยกเลิกไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะไม่ว่าการยุบพรรคจะเกิดขึ้นแล้วก็สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลหายไปจะเป็นหายไป สามสิบเก้าคนหรือหายไปสิบกว่าคนเนี่ยหรือยี่สิบกว่าคนเนี่ยจะไม่มีการนับคะแนนใหม่นะครับเป็นไป ตามรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์นะครับแก้ไขเพิ่มเติมมาตราแปดสิบสามวรรคท้ายนะครับ หายแล้วหายเลยสสบัญชีรายชื่อเนี่ย หายแล้วหายเลยไม่มีการเลื่อนลำดับ นะครับ หายแล้วหายเลยเหมือนตอนยุบพรรค อนาคตใหม่นะครับที่หายไปสิบกว่าเนี่ยก็ไม่มีการเลื่อนลำดับนะครับเพราะว่าพรรคมันถูกยุบไปนะครับมันไม่ใช่เป็นกรณีในการทุจริตการเลือกตั้งนะครับ และอย่างมันบัตรคนละใบเพราะฉะนั้น พรรคก้าวไกลสสบัญชีรายชื่อหายไปเนี่ยไม่มีการนับเพิ่มนะครับหายแล้วหายเลยครับหายแล้วหายเลยนะครับก็เลยก็เลยแจ้งให้ พรรคการเมืองอื่นๆได้ทราบนะครับ พรรคก้าวไกลเป็นยังไงบ้างก็น่าจะอยู่ได้ไม่เกินสามสิบวันนะฮะ อยู่ได้ไม่เกินสามสิบวันนะครับแล้วก็ ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคประมาณสิบปีแต่กรรมการบริหารพรรคส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนลงชื่อ นะครับแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสองก็อาจจะโดนตลอดชีวิตก็จะไม่มีสิทธิ์ลงการเมืองตลอดชีวิตนะครับแต่ถ้ามีการนิรโทษกรรมในอนาคต มีโอกาสนะครับมีโอกาสกลับมาเล่นการเมืองได้เหมือนกับ พวกที่เคยเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ที่อยู่พรรคเพื่อไทยอ่ะมีหลายคนนะครับ เคยเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์พวกนี้ล้มเจ้ารุ่นแรกนะครับก็ได้นิรโทษกรรมนะครับกลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มล้มเจ้าเนี่ยไม่ได้มียุคปัจจุบันนะฮะยุคอดีตก็มีนะฮะยุคหนึ่งหกยุคหนึ่งเก้ามีแล้วก็หนีเข้าป่ากันไปอ่ะ จิรนันท์พิษปรีชาเสกสรรประเสริฐกุลธีรยุทธ์บุญมีนะครับสหายแสง สหายหมอมิ้งหมอเลียบเนี่ยก็เป็นเป็นเคยเป็นกบฏกันหมดพวกนี้นะครับหนีเข้าป่ากันหมดนะฮะหนีเข้าป่ากันหมดแล้วก็ได้คำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม นิรโทษกรรมจึงกลับมาทำงานได้กลับมากลับมาเล่นการเมืองได้นะครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้ นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ออกกำลังกายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปออกกำลังกายให้ครับให้ดูครับ เดี๋ยวศาลเขามีเวลาถึงวันที่สิบแปดนะครับให้พรรคก้าวไกลชี้แจงนะครับพอหลังชี้แจงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็จะตัดสินยุบพรรคนะครับ เอ่อแล้วสายแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีนที่ลากสายใต้ดินไปยังประเทศเพื่อนบ้านตรงจุดนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขากำลังดำเนินการนะครับเพียงแต่ว่าถ้าสมมติถ้าหนีไปต่างประเทศแล้วก็ต้องใช้วิธีส่งส่งผู้ร้ายข้ามแดนก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อ๋อใช่ฮะสหายแสงเคยเป็นคอมมิวนิสต์มาก่อนนะครับ ส่วนทหารผ่านศึกเนี่ยโดยส่วนใหญ่เป็นพวกปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็คือปราบปรามพวกล้มเจ้านะครับ คุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็คือปราบปรามผู้ก่อการร้าย เคยเป็นอะไรนะผู้กำกับรองผู้กำกับในการปราบปรามพวกคอมมิวนิสต์อยู่นะครับ โอ้คุณอำนวย เคยทำงานตามคำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม ครับผมแสดงว่าเป็นทหารหรือเป็นเจ้าหน้าที่นี่แหละ เอ่อพี่เต้น้องว่าอยากมองประเทศไทยในอนาคตว่าจะเป็นยังไง ถ้าผมมองเรื่องการปกครองนะครับในประเทศไทยเนี่ย ก็คิดว่า เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยฮะฝ่ายความมั่นคงเขารอจังหวะ ที่จะกวาดล้างพวกที่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับ พวกที่ล้มสถาบันเนี่ย ตามที่ผมทราบเนี่ยเขาจะกวาดล้างทั้งหมดนะครับกวาดล้างหมายความว่า ยุบพรรคนะครับ ดำเนินคดีอาญา ประหารชีวิตแล้วก็จับคุกติดคุกตลอดชีวิตแล้วก็ให้ติดระยะหนึ่งนะครับติดให้ระยะหนึ่งแล้วก็มีสำนึกพอมีสำนึกเสร็จปุ๊บถ้าสำนึกนะฮะเขาก็จะไม่ประหารชีวิตเขาก็จะมานั่งคุยกันก่อนว่า จะร่วมพัฒนาชาติไทยไหมถ้าไม่ร่วมก็ประหารหรือก็หรือก็รอให้ติดคุกตายไปแต่ถ้าร่วมพัฒนาชาติไทยเขาก็จะมีคำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม มาอีกหรือเรียกว่านิรโทษกรรมนะครับแต่ก็ต้องติดก่อนติดคุกก่อนนะครับติดคุกก่อนสักระยะหนึ่งนะครับเขาก็จะนิรโทษให้นะครับ แต่ถ้าพวกนี้แข็งขืนนะครับติดคุกไปแล้วเอ่อแล้วก็ไปอดข้าวประท้วงอะไรเงี้ยเขาก็ปล่อยตายนะครับก็ปล่อยตายนะครับ เขาจะกวาดล้างคนที่มีความคิดเป็นคอมมิวนิสต์เขาจะกวาดล้างคนที่ต้องการล้มสถาบันกษัตริย์นะครับตรงๆเลยนะฮะเขาต้องกวาดล้างนะฮะเพราะว่าถ้าไม่กวาดล้างพวกนี้พวกนี้ก็จะเป็นบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติแล้วไปปลุกปั่นเยาวชนให้มีแนวคิดล้มเจ้าเหมือนกันนะฮะล้มสถาบันล้มชาติล้มศาสนาล้มพระมหากษัตริย์เหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องกวาดล้างนะครับ ถ้าไม่ผิดก็น่าจะประมาณปีนี้นะครับน่าจะกวาดล้างทั้งหมดนะครับ บางส่วนถ้าคิดต่อสู้ก็คงยิงทิ้งนะครับ คือถ้าเขามีสามัญสำนึกก็เลิกเลิกเลิกล้มสถาบันนะฮะ แล้วก็มีจิตใจที่จะคิดร่วมพัฒนาชาติไทยเขาก็เขาเขาคงไม่เอา ถึงตายอ่ะเขาคงไม่เอาถึงตายนะครับแต่ถ้าคนที่แบบ คิดคดทรยศจริงๆเนี่ย เขาอาจจะสู้ไม่ไหวเขาอาจจะหนีไปอยู่ที่บ้านปรีดีพนมยงค์นะครับเขาอาจจะหนีไปอยู่ที่บ้านปรีดีพนมยงค์ คือคิดว่าติดคุกอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าถ้ามีการเจรจากันในอนาคตเนี่ย อาจจะมีการนิรโทษกรรมกัน กันแบบยกใหญ่นะฮะ แต่ก็ต้องใช้เวลานะเพราะมันต้อง มันต้องเขาเรียกว่าอะไรอะต้องเลิกเลิกเลิกล้มสถาบันจริงนะ เลิกเปลี่ยนแปลงการปกครองเลิกมีแนวคิดในการ ยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะอนุญาตให้ตั้งพรรคการเมืองแล้วก็ทำการเมืองแบบปกตินะครับคือคือเอาง่ายๆเนี่ยคนที่มีความคิดที่จะมักใหญ่ใฝ่สูง อยากจะเป็นคอมมิวนิสต์อยากจะเป็นสาธารณรัฐอยากเป็นประธานาธิบดีหรืออยากเป็นกษัตริย์แทนเนี่ยถามว่าคนปกติเขาคิดกันไหมคนปกติเขาไม่คิดครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เป็นเจ้าสัวแล้วก็มาเล่นการเมืองนะครับ เขาคิดกันนะฮะส่วนสสธรรมดาทั่วๆไปก็อาจจะไม่คิดนะฮะแต่ก็เลยตามเลยอ่ะลูกพี่ว่าไงว่ากันนะครับลูกพี่ว่าไงว่ากันนะครับ ในต่างประเทศเขาก็คิดกันนะฮะในต่างประเทศอย่างเช่นกัมพูชาเขาก็คิดนะฮะ กัมพูชาเขาก็คิดนะฮะกัมพูชาเขาก็คิด ไม่งั้นไม่งั้นเขาไม่ได้เป็นสมเด็จกันหรอกนะครับไม่ได้เป็นสมเด็จกันหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศใครประเทศมันนะครับว่าเหมาะสมกับการปกครองแบบใดนะครับผมช่วยทหารผ่านศึกเพราะว่าทหารผ่านศึกเนี่ย เสียสละในการต่อสู้กับอริราชศัตรูเพื่อปกปกป้องแผ่นผืนแผ่นดินไทยแล้วก็ต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ต้องการล้มล้างสถาบันกษัตริย์นะครับ ใช่ใช่ธนาธรก็จะไปอยู่บ้านปรีดีสมมุติถ้าเขาถูกถูกถูกกวาดล้างนะฮะเขาก็ไปอยู่บ้านปรีดี ฝรั่งเศสนะครับเพราะฝรั่งเศสเป็นประเทศที่เป็นระบบระบอบสาธารณรัฐล้มสถาบันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจึงไปอยู่ประเทศนั้นได้ นะครับแล้วก็แกนนำคนสำคัญนะครับของพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลเนี่ยเขาก็ติดต่อกันขอที่จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศกันจำนวนพอสมควรแล้วนะฮะขอย้ายไปอยู่ในกรณีที่มีการกวาดล้างนะครับ มีการกวาดล้างเขาก็จะไปอยู่ต่างประเทศกันหมดนะครับเขาอยู่ได้หลายคนนะบ้านปรีดีพนมยงค์อยู่ได้เป็นร้อยคนนะครับอยู่ได้เป็นร้อยคน แล้วก็คุณเอกเนี่ยแกก็รวยระดับ แปดหมื่น ล้านเนี่ยแกเลี้ยงได้นะครับ แกเลี้ยงได้อยู่แล้วนะครับ ใช่ครับใช่ครับผมเป็นคนไปแจ้งความดำเนินคดี กับแกนนำก้าวไกลและผู้ที่เกี่ยวข้องกับข้อหากบฏนะฮะหนึ่งหนึ่งสามนะครับตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เงินพดุงเกียรติทหารผ่านศึกผ่านครับยังไงก็ผ่านเพราะว่าอสมยังได้ สองพัน เลยเงินพดุงเกียรติทหารผ่านศึกก็ต้องได้ สามพัน นะครับ เพราะว่าอสมเขาไม่ได้ไปสู้รบแต่ทหารผ่านศึกไปสู้รบกันห้าปีสิบปีสิบห้าปีนะครับ ผมไม่ลืมทหารผ่านศึกครับเพราะว่าทหารผ่านศึกทำคุณประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนมาโดยตลอดเพราะว่าพวกท่านคือวีรบุรุษของคนไทยนะครับที่ปกป้องคนไทยปกป้อง อริราชศัตรูเสียสละชีวิตเลือดเนื้อความสุขส่วนตัวนะครับบางส่วนทุพพลภาพบางส่วนตายนะครับบางส่วนมีชีวิตอยู่แต่รัฐลืมดูแลนะครับผมมีหน้าที่ต้องดูแลนะครับเป็นสื่อกลางในการดูแลให้รัฐบาลเนี่ยดูแลพี่น้องทหารผ่านศึกให้สำเร็จนะฮะนี่คือภารกิจของผมนะครับ คือต่างประเทศเนี่ยสามารถเข้ามาซื้อที่ดินได้ไหมก็ต้องอยู่ในรูปแบบบริษัท ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เคยลืมทหารผ่านศึกครับ คือผมเชื่อว่าต้องมีการกวาดล้างกันนะฮะกวาดล้างคนที่มีความคิดต้องการล้มสถาบันกษัตริย์หรือต้องการเป็นกษัตริย์เองหรือเป็นประธานาธิบดีเขาจะกวาดล้างกันปีนี้แหละนะครับแต่จะกวาดล้างด้วยกฎหมายหรือกวาดล้างด้วยทหาร ก็ต้องดูพฤติการของพรรคการเมืองปัจจุบันนะครับ ถ้ากวาดล้างด้วยกฎหมายก็ต้องทยอยกวาดล้างนะครับถ้ากวาดล้างด้วยทหารก็จะกวาดล้างเลยก็คือจับติดคุกเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องมาเช็คเป็นรายบุคคลก่อนนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีทัศนคติที่ดีแล้วหรือยังถ้าไม่มีทัศนคติที่ดียังจะล้มล้างต่อก็ให้ติดคุกไปก่อน นะฮะหรือไม่ก็ต้องประหารเป็นบางคนนะฮะเพื่อเป็นเยี่ยงอย่างเขาจะจะได้กลัวพอกลัวจะได้ไม่ทำอีกแล้วก็มานั่งคุยกันต่ออีกว่าตกลงยังจะล้มล้างต่อไหม ถ้าล้มล้างต่ออุดมการณ์ยังเหมือนเดิมต่อก็ก็ไม่ให้ออกนะครับแต่ถ้าไม่ล้มล้างแล้วเป็นประชาชนคนธรรมดาทั่วไปบางส่วนอาจจะมาทำมาหากินกันปกติบางส่วนอาจจะมาเป็นนักการเมืองก็ต้องไม่คิดล้มล้างนะครับเขาก็จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้เหมือนตอนปีคำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม นะครับ คือการกวาดล้างด้วยกฎหมายเนี่ยมันจะช้านะครับมันทยอยทำนะครับเพราะมันมีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกามันมีกระบวนการในการต่อสู้คดีอยู่นะครับ แต่กลุ่มคนพวกนี้เขาก็ไปซื้อบ้านที่ฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พร้อมหนีอ่ะ ถ้าพร้อมหนีแปลว่าสู้นะครับ อ่า แต่ถ้าติดคุกกันแล้วเจรจากันเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีการนิรโทษกรรมกันทุกฝ่าย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอ่อที่ดินเนี่ยก็ต้องที่ดินเฉพาะพี่น้องทหารผ่านศึกก็ต้องไปคุยกับรัฐมนตรีเกษตรนะครับซึ่งให้เขาออกระเบียบเป็นคำสั่งว่าจะต้องดูแลที่ดินสปก.ให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกเป็นการเฉพาะซึ่งไม่เกี่ยวกับเงินผดุงเกียรติเดือนละ สามพัน บาทนะครับคนละส่วนกัน เขาจะกวาดล้างกันเร็วๆนี้ไหมก็คือเท่าที่ทราบเนี่ยก็พยายามจะกวาดล้างให้เสร็จสิ้นภายในปีหกเจ็ด หกแปดนี่แหละนะครับ แต่ถ้ากวาดล้างด้วยกฎหมายมันจะช้านะครับแต่ถ้ากวาดล้างด้วยทหารเนี่ยจะไว แต่การกวาดล้างด้วยทหารเนี่ยมันจะต้องยึดอำนาจรัฐประหารนะครับ แต่ณปัจจุบันมันยังไม่มีเหตุการณ์ที่แบบจะต้องรัฐประหารนะฮะคงใช้กฎหมายปกติไปก่อน คือการจะนิรโทษกรรมเนี่ยก็ต่อเมื่อพวกเขาเลิกคิดที่จะเป็นกบฏเลิกคิดที่จะเป็นเจ้า เลิกคิดที่จะเป็นประธานาธิบดีนะฮะถึงจะออกนิรโทษกรรมให้ได้แต่ถ้ายังมีความคิดอยู่ก็ให้ติดไปก่อน คือนักการเมืองที่เขาคิดมักใหญ่ไฟสูงเนี่ยเขาก็จะใช้ ใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือเพราะว่าประชาชนเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยสามารถซื้อได้ด้วยห้าร้อยพันหนึ่ง สองพัน หมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเดือดร้อนเมื่อเดือดร้อนปุ๊บก็นักการเมืองก็จะได้เงินโกงมามาซื้อเสียงประชาชน นะครับ ซื้อโน้มน้าวประชาชนให้ให้อยู่ฝั่งตัวเองเป็นการชั่วคราวนะครับประชาชนก็เอ็นไปเอ็นมาเอ็นไปเอ็นมา สิ่งสำคัญเนี่ยจะต้องอย่าให้นักการเมืองหรือนักการเมืองใหญ่ นะครับที่เป็นนายใหญ่พวกนี้ไปซื้อทหารซื้อผบ.กรมซื้อผบ.พลซื้อผบ.เหล่าทัพนะครับถ้าเขาซื้อได้เนี่ยเขาสามารถร่วมมือกับทหารเนี่ยยึดอำนาจพระมหากษัตริย์ได้เหมือนสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับ เหมือนสมัยรัชกาลที่หกกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบไงฮะที่มีนายทหารหนุ่มร่วมกันประมาณหลายคนด้วยกัน นะฮะที่จะลอบปลงพระชนในหลวงรัชกาลที่หกนะฮะแต่โดนจับได้ก่อนนะครับโดนจับได้ก่อนก็เป็นกบฏ เดิมทีโทษประหารแต่ตอนหลังสารภาพติดคุกไปประมาณสิบสองปีก็ปล่อยออกมา อ๋อสิบสี่ล้านเสียงเขาไม่ทันเกมพวกกุนซือหรอกนะฮะเพราะกุนซือก็พยายามจะฉายหนังซ้ำๆนะครับแล้วสิบสี่ล้านเสียงเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะ มีหลายส่วนด้วยกันที่รวมๆกันอยู่แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองผมว่ามีไม่เท่าไหร่นะครับ มีไม่เท่าไหร่ ก็กลุ่มที่ล้มล้างกษัตริย์เนี่ยเขาจะขายเรื่องเสรีภาพ นะขายไม่ต้องเกณฑ์ทหาร ไว้ผมยาวนะครับแต่งตัวไปเวทนะครับ ลัทธิกดขี่ข่มเหงเนี่ยเขาจะขายเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็ขายสิ่งใหม่นะครับขายความเท่าเทียมนะครับ ขายความเท่าเทียมนะครับจะสังเกตเนี่ยตอนนี้เขาพยายามจะ กดเขาเรียกว่าอะไรพยายามจะกดสถาบันกษัตริย์ให้ต่ำกว่าประชาชน โดยการเอาพระมหากษัตริย์ญี่ปุ่นมาเปรียบเทียบนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นเมืองขึ้นของอเมริกานะครับ เขาเป็นเมืองขึ้นพระมหากษัตริย์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของแผ่นดินเดิมนะ แล้วเขาแบ่ง เขาแบ่งและมอบที่ดินให้ประชาชนหนึ่งร้อยสี่สิบล้านไร่นะครับ แล้วก็ลูกหลานเนี่ยก็ไปขายกันเองนะครับ พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นเจ้าของแผ่นดินนะฮะ ไม่ใช่ผู้อาศัยนะฮะเป็นเจ้าของเดิมนะฮะเป็นเจ้าของเดิมนะครับแล้วไปไถ่ถอนมาด้วยใช้เงินตัวเองไถ่ถอนมาด้วยนะครับ แต่ส่วนนักการเมืองเนี่ยจะพูดว่าประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของแผ่นดินณปัจจุบันนะครับไม่พูดถึงอดีตไม่พูดถึงอดีตหลังจากนั้นให้ประชาชนเชื่อก็คือแจกคนละพันสองพันพันสองพันแจกหมื่นหนึ่งนะฮะแจกนู่นแจกนี่แล้วก็ไปกู้มาแจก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 ให้เชื่อแล้วก็เลือกตัวเองมาเป็นสส เลือกตัวเองมาเป็นสว แล้วก็เอาสองหน่วยเนี้ย มาเลือกองค์กรอิสระ มาเลือกผบตรมาเลือกอัยการมาเลือกศาล หลังจากนั้นเนี่ย นักการเมืองเนี่ย เมื่อคุมสสได้เมื่อคุมสวได้เนี่ย มันก็จะเลือกพระมหากษัตริย์ของตัวเอง นะฮะนักการเมืองคนที่มักใหญ่ไฟสูงเนี่ยมันวางแผนไว้นะฮะมันวางแผนไว้แล้วมันจะเลือกตัวเองเป็นกษัตริย์ หรือไม่ก็เลือก เลือกคนที่อ่อนแอเป็นแล้วเชื่อฟังตนเองนะครับนี่คือพวกนักการเมืองนะพวกนักการเมืองแต่มีไม่เยอะมีเป็นพวกหัวหน้ากวนใหญ่ๆที่มีเงินระดับหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านที่จะคิดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นนักการเมืองลูกทีมอ่ะไม่ไม่กล้าคิดแบบนี้หรอกนะครับ ส่วนใหญ่ประชาชนคนธรรมดาก็จะไม่กล้าคิดแบบนี้เพราะศักยภาพไม่ถึง คือคนคนเราที่เป็นรวยมากๆรวยระดับ หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้าน รวยระดับแสนล้าน แปดหมื่น ล้านพวกนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยพอได้อำนาจในการปกครองประเทศอยากเป็นรัฐมนตรีมาได้เป็นอยากเป็นนายกมาได้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันอยากเป็นคืออยากเป็นกษัตริย์เองนะครับ นี่คือนักการเมืองพวกนี้แล้วก็มันเป็นก็เป็นมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะฮะ เป็นมาหลายยุคหลายสมัยไม่ใช่ว่าเฉพาะนักการเมืองที่อยาก เป็นนะครับ ทหารนายทหารก็อยากเป็นนะครับนายทหารก็อยากเป็นนะครับโดยเฉพาะนายทหารที่ไปเรียนฝรั่งเศสมาคือเราต้องสำนึกบุญคุณพระเจ้าแผ่นดินมานะฮะเขาอุตส่าห์ ไป เขาเรียกว่าอุตส่าห์ไปรวบรวมไพร่พล ไล่พม่า มาสร้างเมืองสร้างกรุงรัตนโกสินทร์แค่หกแสนคนนะครับ แล้วก็ขยายอาณาเขตนะครับ ไปตีเมืองนั้นเมืองนี้ประเทศนั้นประเทศนี้จนประชาชนเข้ามาอยู่กันเยอะนะครับจากนั้นก็เสียทีฝรั่งเศสก็เอาเงินส่วนตัวให้ฝรั่งเศสเพื่อแลกดินแดนมา แล้วก็เอาดินแดนที่ได้มามาแจกประชาชนนะครับถ้ามันแจกประชาชนได้ถ้าพระมหากษัตริย์แจกประชาชนได้สามร้อยยี่สิบล้านไร่เนี่ยคงแจกไปแล้วแต่มันแจกไม่ได้เดี๋ยวคนไม่มีป่าไม่มีป่าก็ไม่มีน้ำดิไม่มีน้ำพวกเราก็ตายกันหมด ท่านก็แจกหนึ่งร้อยสี่สิบล้านไร่ให้ฟรีๆนะครับตั้งแต่สมัยปี สองพันสองร้อย สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วตั้งแต่สมัยรห้าแล้วนะครับ ตั้งแต่รห้าแล้ว ส่วนใหญ่นักการเมืองไม่เคยทำแบบพระมหากษัตริย์นะฮะเพราะว่าไม่มีเพราะว่าขี้เหนียวขี้หวงนักการไอ้นักการเมืองนักธุรกิจส่วนใหญ่มีเงินเป็นล้านล้านไม่ยอมบริจาคบริจาคหมื่นสองหมื่นเอ้ย ร้อยล้านสองร้อยล้านนะครับไม่เคยบริจาคกันระดับระดับแสนล้านหรือบริจาคเกือบหมด นะครับ หรือบริจาคเกือบหมดตัว แต่พระมหากษัตริย์เนี่ยบริจาคหมดตัวไม่เหลือเลยนะฮะไม่เหลือ แทบไม่เหลือนะฮะ นี่ตกลงเนี่ย เราจะไม่สำนึกบุญคุณพระมหากษัตริย์บ้างเลยเหรอเขาอุตส่าห์ไปได้ดินแดนมาเขาท่านอุตส่าห์ เสียเงินเสียทองแลกดินแดนมาแล้วเอามาแจกประชาชนพวกคุณจะไม่ให้มีความดีความชอบเขาบ้างเลยหรือ ทั้งๆที่พวกคุณเป็นผู้อาศัยนะครับท่านก็ให้มาตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบล้านไร่แล้วจะเอาอะไรอีกนะครับ เอ่อเต้มึงโดนหนึ่งหนึ่งสองแน่โดนมาแล้วสามรอบนะครับ ตำรวจไม่สั่งฟ้องนะครับ โดนมาแล้วสามรอบนะครับ หนึ่งหนึ่งสองนะครับ บรรพบรรพบุรุษเนี่ยกอบกู้แผ่นดินมานะครับ แล้วก็เสียเงินในการไถ่ถอนแผ่นดินมานะครับ แล้วก็แผ่นดินเนี่ยมาแจกประชาชนนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบล้านไร่มีหลักฐานนะครับ แล้วสมมติถ้าพวกคุณเนรคุณพระมหากษัตริย์แสดงว่าคุณก็ต้องเนรคุณพ่อแม่บิดามารดาปู่ย่าตาทวดที่ให้ที่ดินคุณมาแล้วพอให้ที่ดินเสร็จปุ๊บคุณก็ไล่พ่อแม่ไล่ปู่ย่าตาทวดไปอยู่บ้านพักคนชราหรือ แสดงว่าคุณแม่งเลว เลวยิ่งกว่าเลวอีกถูกป่ะเด็กรุ่นใหม่มันไม่สนหรอกมันสนแค่ว่า กูเกิดมาเนี่ยก็ต้องมีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนอื่นนะครับมีสิทธิ์เท่าเทียมกับสถาบันกษัตริย์นะครับเด็กรุ่นใหม่มันคิดแบบนี้นะครับมันไม่คิดถึงหรอกว่าบุญคุณข้าวแดงแกงแกงร้อนนะครับบุญคุณ สถาบันที่ให้ที่ดินที่อยู่ที่อยู่อาศัยนะครับโดยส่วนใหญ่พวกเนรคุณมาจากต่างด้าวกันหมดนะครับผมก็มาจากต่างด้าวนะฮะแต่เผอิญนะไม่เนรคุณนะครับใช่ใช่ คือมันไม่มีการสอนกันน่ะมันไม่มีการ อบรมบ่มเพาะบ่มนิสัยกันมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ แล้วอย่างถูกปลูกฝังอ่ะถูกปลูกฝังถูกให้เงินให้ทองถูกโซเชียลมีเดีย ในการครอบงำ มันก็มันก็เสียหายหมดอ่ะระบบประเทศพังหมดเลยอ่ะ นะครับ ผมมองว่าระบบกฎหมายในการกวาดล้างของคนที่จะต้องการล้มล้างสถาบันกษัตริย์ ต้องการเป็นกษัตริย์เองต้องการเป็นประธานาธิบดีเอง ต้องการไม่ให้พระมหากษัตริย์มีอำนาจอะไรเลยในประเทศไทยเนี่ยผมว่ากระบวนการนี้ใช้ระบบ นิติธรรมเนี่ย ทำไม่ทันเนี่ยเพราะมันมีศาลชั้นต้นมีศาลอุทธรณ์มีศาลฎีกา นะครับแล้วอย่าลืมว่ากระบวนการพวกนี้คนพวกนี้มันมีเงินเยอะมันมีระดับหมื่นล้านแสนล้านนะครับมันซื้อกระบวนการยุติธรรมได้นะครับ มันซื้อได้นะครับพอมันซื้อได้เนี่ยระบบมันช้านะครับพอระบบมันช้ามันก็ทำลายประเทศต่อเพราะฉะนั้นผมผมมองว่า ไอ้วิธีแบบ ใช้ระบบยุติธรรมระระบบยุติธรรมประเทศไทยมันซื้อได้อะนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าน่าจะ น่าต้องใช้ระบบทหารนะฮะ ต้องใช้ระบบทหารนะฮะต้องใช้ระบบระบบทหารมากวาดล้าง น่าจะดีคือถ้าใช้ระบบกฎหมายเนี่ยระบบตำรวจมันก็ซื้อได้ระบบอัยการมันก็ซื้อ ระบบศาลมันก็ซื้อ มันมีเงินเยอะนะฮะมันมีระดับแสนล้าน มีระดับห้าแสนล้านมีระดับเจ้าสัวพลังงานมีเป็นระดับล้านล้านเนี่ยสามารถซื้อระบบยุติธรรมได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขืนให้มันเติบโตต่อไปเนี่ยผมว่า มันน่าจะซื้อ ซื้อทหารด้วยนะฮะถ้ามันซื้อทหารด้วยเนี่ย ชิบหายเลยนะฮะถ้ามันซื้อทหารได้เนี่ย เสร็จเลยนะฮะถ้ามันซื้อทหาร ถ้านักการเมืองนักธุรกิจนะครับ มันซื้อระบบยุติธรรมได้ มันซื้อทหารได้เนี่ยผมว่าบ้านเมืองเราไม่เหลือ นะฮะสู้มันไม่ได้นะฮะ มีวิธีเดียวก็คือต้องใช้ระบบทหารในการในการกวาดล้างทีเดียว ต้องใช้ระบบทหารในการกวาดล้างทีเดียวนะครับ แต่เป็นต้องเป็นทหารที่แบบจงรักภักดีนะต่อแผ่นดินต่อศาสนาต่อพระมหากษัตริย์นะ ไม่เอาทหารแบบสองสี่เจ็ดห้านะถ้าทหารแบบสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย ไม่เหลือเลยนะฮะมันมันมันมามีอำนาจแทนสถาบันเลยประเทศประชาชนไทยเจ๊งเลยนะฮะซวยเลย คือระบบกฎหมายเนี่ยระบบกฎหมายตำรวจอัยการศาลต้นอุทธรณ์ฎีกามันซื้อได้เพราะมันมีเงินระดับแสนล้านนะครับระดับแสนล้านหลายแสนล้าน นะครับ ถ้ามันซื้อระบบยุติธรรมได้มันก็ต้องซื้อทหารบางส่วนได้เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเนี่ยไอ้พวกที่ต้องการล้มล้างสถาบันเนี่ย ล้มล้างการปกครองในประเทศไทยแล้วล้างเปลี่ยนเป็นระบอบของมันใหม่หมดเนี่ยผมว่ามันซื้อหมดวิธีการเพื่อไม่ให้มันซื้อนะฮะต้องใช้แบบ แบบสีจิ้นผิงอ่ะสีจิ้นผิงนี่ประหารหมดนะครับ นักธุรกิจที่รวยๆนะฮะนักการเมืองที่รวยๆสีจิ้นผิง ฆ่าหมดครับเพราะพวกนี้มันทุจริตอยู่แล้วนะครับ สีจิ้นผิงฆ่าหมดเลยนะครับแจ็คหม่าอยู่ไม่ได้เลยมั้ย เดิมทีแจ็คหม่าต้องการที่จะมีอำนาจเหนือพรรคคอมมิวนิสต์ เรียบร้อยเลยแจ็คหม่าเรียบร้อยเลย ตกลงเอายังไงอะ ใช้กระบวนการยุติธรรมในการกำจัดกบฏ ชั้นตำรวจ ชั้นอัยการชั้นศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาคิดว่าพวกมันซื้อได้ไหม ผมว่าพวกมันซื้อได้ เพราะมันใช้เวลาหลายปีถูกป่ะมันซื้อได้นะฮะมันซื้อได้ นะครับระบบโซเชียลมันซื้อได้เลยนะครับ ซื้อเสียงยังซื้อได้เลย ซื้อศาลมันจะซื้อได้ไหมมันก็มีบางส่วนซื้อได้อะถ้าเงินเยอะๆมันก็ซื้อได้เหมือนกันน่ะ ผมว่าต้องถึงเวลาต้องใช้ทหารกวาดทีเดียวนะครับมันจะได้จบๆกันไปบ้านเมืองจะได้วุ่นวาย ซื้อไม่ได้หรอกครับเพราะว่า พระมหากษัตริย์เขาเป็นเจ้าของแผ่นดินนะครับ เขารักแผ่นดินเกิดนะฮะไม่มีพระมหากษัตริย์คนไหนเขาทุจริตคอร์รัปชันนะครับเพราะว่ามันเป็นแผ่นดินของท่าน มันเป็นทรัพยากรของท่านทั้งหมดนะครับ ไม่งั้นท่านจะให้ที่ดินให้ประชาชนอยู่เหรอฟรีๆอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบล้านไร่ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบล้านไร่ท่านให้ฟรีนะครับ เดือดร้อนเนี่ยประชาชนเดือดร้อนถุงยังชงยังชีพปีนึงเป็นหมื่นล้านนะครับท่านให้หมดนะครับ ถ้ายาม ประชาชนเดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากผมเชื่อว่าพระมหากษัตริย์ยอมหมดตัวเพื่อเสียเงินมาดูแลประชาชนแต่ผมเชื่อว่านักการเมืองกับนักธุรกิจมันไม่ยอมนะครับ มันไม่ยอมนะฮะ มันไม่ยอมเด็ดขาดแล้วมันไม่ยอมเสียสละแบบนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าที่พระมหากษัตริย์เขายอมเสียสละแบบนี้เพราะว่าท่านเป็นเจ้าของแผ่นดิน ท่านเป็นคนกอบกู้แผ่นดินมาท่านเอาแผ่นดินมาแจกประชาชน ท่านเสียเงินส่วนตัว มาแลกแผ่นดินให้ประชาชนอยู่ แล้วท่านจะเอาอะไรกับประชาชนนะฮะท่านมีแต่ชีวิตทรัพย์สินเลือดเนื้อความสามารถให้กับประชาชนเท่านั้น ส่วนนักการเมืองเหรอ โกงอย่างเดียวครับโกงอย่างเดียวโกงอย่างเดียวนะฮะโกงแล้วมาซื้อประชาชนเป็นการชั่วคราว สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่ง สองพัน หมื่นหนึ่ง นะครับมันซื้อหมดนะครับมันซื้อหมดนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมขอเบรกก่อนนะฮะเพราะว่าอีกประมาณสี่สิบนาทีจะไปถามตอบในไลฟ์เต้มงคลกิจศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับที่จะมีถามตอบมีขึ้นขึ้นกันหลายคนนะครับถามตอบเพื่อประหยัดแบตนะครับเพราะวันนี้ถ้ายังไงเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับในการคุยคนเดียวขอบคุณครับ